กราฟมันลดลงไปเรื่อยๆตามภาพที่เป็นข่าวเนี่ย นั่นก็หมายถึงไอ้ก๊าซที่จะเอามาใช้ผลิตไฟฟ้ามันก็ก็ลดลงนะครับ ถ้าจะขน แอล เอ็น จี เข้ามาเรื่องของความ ต่อเนื่องความ มั่นคงของพลังงานที่ขนเข้ามาก็ตัวหนึ่ง สองเรื่องราคาก็อีกตัวหนึ่ง นั้นโดยรวมๆแล้วมันจะจะเสี่ยงเรื่องของ พลังงานไฟฟ้าทั้งในแง่ความเพียงพอในเรื่องของ ของราคาถึงแม้ว่าเราไม่ได้ละเลยเรื่องพลังงานหมุนเวียนที่ยังยืนยันว่า ก็ยัง มีความสำคัญ แต่ว่า เรื่องสัดส่วน มันก็สามารถรองรับได้ ในสัดส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนบอกงั้นก็ซื้อ ต่างประเทศ ดีไหมซึ่งจริงๆก็ซื้ออยู่แล้ว การที่เราจะ ซื้อจากต่างประเทศมา มากมายโดยเราไม่ ไม่พร้อมที่จะพึ่งพาภายในเลยเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงประเทศเหมือนกัน มันต้องซื้อในระดับที่เหมาะสมจำนวนหนึ่งได้ประโยชน์ แต่ไม่ใช่บอกว่า งั้นเราไม่ต้อง เราไม่ต้อง สร้างของเราเองหรือมีไม่ต้องพอแล้วอาศัยถ้าอย่างนี้มันก็ เป็นความเสี่ยงที่เอาความมั่นคงไป ผูกไว้กับ ซื้อต่างประเทศอย่างนั้นมันจะเห็นจากภาพอย่างนี้ผมว่ามันจำเป็นที่จะต้อง มีการกระจายเชื้อเพลิง ลดก๊าซแล้วก็เพิ่มถ่าน แล้วก็ ส่วนการซื้อต่างประเทศก็ก็ก็ยังเป็นประโยชน์ในสัดส่วนที่เหมาะสม พลังงานหมุนเวียนก็ก็มีประโยชน์ ส่วนเรื่องของความ กังวลหรือความไม่เข้าอกเข้าใจ ของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่จะ ให้มีการกระจายเชื้อเพลิงโดยเพิ่มโรงไฟฟ้าถ่านหินอะไรเนี่ยนะ ก็คงจะต้องพยายาม สื่อสารให้ข้อมูลแล้วก็ทำความเข้าใจกับ พี่น้องประชาชนแต่ว่า เป้าหมายมันจะต้องมี ความมั่นคงพลังงานของประเทศไทยเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากมันถ้ามีปัญหามันจะกระเทือนไปสู่เรื่องอื่นมากมายซึ่งมัน ไม่สามารถจะปล่อยไปถึงจุดนั้นได้ในมุม มันทางเลือก ที่น่าจะเหมาะสม เพื่อลดสัดส่วนก๊าซก็คือการการใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินถ่านหินนั่นแหละเข้ามา เข้ามาเพิ่มสัดส่วนและลดสัดส่วนก๊าซลงมานะครับ แล้วก็เรียนว่าถ่านหินโรงไฟฟ้าถ่านหินปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยี มัน ทันสมัยมากๆไอ้สิ่งที่เรากังวลเรื่องฝุ่นเรื่อง ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือไนโตรเจนไดออกไซด์หรือสารปรอทอะไรเนี่ย เทคโนโลยีปัจจุบันนี่มันดักจับได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สุดแล้วเนี่ย ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมัน มันไม่ถึง หนึ่งในสามของ ค่าที่กฎหมายกำหนด เพราะจริงๆแล้วด้วยเทคโนโลยีด้วยการบริหารจัดการเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ทั่วโลกก็ใช้กันเยอะแยะมาเลย เชื้อเพลิงหลักนี้เท่าที่ทางเลือกก็คงจะการที่จะลดลดแก๊สลงมาแล้วก็สัดส่วนแก๊สแล้วก็เพิ่มสัดส่วน เชื้อเพลิงหลักคือถ่านหินเข้าไปน่าจะเป็นทางเลือกของ ของของประเทศณขณะนี้นะ ส่วนคือถ่านหินเนี่ยนะ หนึ่งคือต้นทุนเนี่ยมันจะถูกกว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ถูกกว่าสองปริมาณสำรองเนี่ย มันมากมายเพราะเรื่องของความมั่นคงทางด้านตัวเชื้อเพลิงเองก็ดี ก็ดีกว่า แก๊ส สองเรื่องราคา ก็ถูกกว่า สามเรื่องของไอ้ไอ้ความ อะไร ความไอ้ไอ้เสถียรของราคาเนี่ยมันไม่ไม่แกว่งมากตามราคา ตลาดโลกเนี่ยมันก็ดีกว่า นั้นโดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีมันก็บริหารจัดการ ไอ้สิ่งแวดล้อมที่กังวลได้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะครับ